สวัสดีครับ EarthZah ST นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้นะครับมาตีกิลกันนะครับ รอบนี้นะครับก็จะเพิ่มความเสียหายสำหรับผู้สังหารไร้สังกัดนั่นเองนะ แล้วก็ระวังเรื่องของการแช่แข็งเนาะนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายสำหรับตัวละครนะครับ ตีท่าสีน้ำเงินหรือว่าตัวละครที่ตีระยะไกลนั่นเองนะครับ เพิ่มให้อีกสองเท่า และมีการต้านทานนะครับตัวละครที่ตีระยะใกล้นะครับ หรือว่าตัวละครตีท่าสีแดงนั่นเองนะ ในรอบนี้นะครับก็จะมีแค่ Very Hard นะครับ สำหรับตัวละครที่จะลุยกันนะครับ ผมเซตไว้ประมาณนี้นะครับ ผมก็มี อ่าตัวละครอย่าง ใครเอ่ยเมซี่ป่ะจำไม่ได้นะครับ แล้วก็มี เอ่อ ใครนะ <laughs> อันนี้จำชื่อไม่ได้อะนะครับ อืม แล้วก็มีโทชิโร่นะครับ ก็ เรา มาดูกันนะ มันก็มีตัวอื่นนะครับที่เล่นแทนกันได้นะครับ อย่าง อ่า แอดน็อตนะครับ แอดน็อตเล่นได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็น โฟเซนนะครับ โฟเซนร่างนี้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับผม อืม นะครับ แล้วก็สำหรับตำแหน่ง ที่ super boost เนาะก็ มันจะมีนี่ครับที่เป็นดาวแดงเนาะก็คือแม่ของอิจิโกะนะครับ มาซากิ ตอนนี้มี super boost ให้นะครับ มีโล่ให้ด้วยนะ แล้วก็ ต้านทานแช่แข็งด้วยนะครับ ส่วนโทชิโร่ของผมที่ใช้เนี่ยก็ เป็นตัวละครที่ ต้านทานทุกสถานะนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะเล่นง่ายมากๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับว่า เป็นยังไง อืม เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น เอ่อ เมซี่นะ เมซี่นะครับ ตัวละครจากเบิร์นวิทเนาะ ตัวนี้ อ๋อ ผมโดนแช่แข็งนะ ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้น่าจะไม่ได้การแช่แข็งเนาะ ก็ ผ่านได้นะครับ ชิวๆลองตัวละครอย่างแอดนอตกันนะครับ เดี๋ยวจะมาแทน เมซี่นะ อืม ก็เมซี่ตัวนี้มัน สองทับห้านะครับ แอดนอตนะครับห้าทับห้านะครับ ตัวนี้ก็ต้านทานแช่น้ำแข็งอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ติดสถานะสำหรับเมซี่ไม่น่าจะไม่น่าจะนี่เนาะไม่น่าจะกัน บ่อ น้ำแข็งนะ เพราะว่า เมื่อกี้โดนใช่ไหม ลองดูได้ <laughs> นะครับ ไม่ได้ resist นะครับ อืม ไปถึงก็โดนเลยแช่แข็งนะครับ อ่ะนะครับ ไปแอดน็อตกัน เดี๋ยวเปลี่ยนของก่อนนะ แอดน็อต สาย skill อืม ของประจำตัวควินซี่น่าจะเป็น เอ่อ น่าจะอยู่ข้างล่าง เฮ้ย ไม่มีหรอ แล้วไม่มีสีนี้หรอ <laughs> ของประจำตัวของแบบ มันจะมีอยู่อันหนึ่งอะ ไม่เป็นไรใช้กางเขนก็ได้นะ อ่ะนะครับ ดูลิงก์หน่อย ลิงก์ที่มีสองอัน อันนี้แล้วกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวของ Super Boost เดี๋ยวดูก่อนว่าสีมันแย่งกันหรือเปล่า เออ มันแย่งกับไอ้นี่นะ ของนะครับ ของมาสกิเนี่ยมันเป็นสีม่วงไงนะครับ ถ้าใช้สีม่วงเนี่ย ของมันจะแย่งกับโฮชิโร่นะครับ อืม นะครับ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว แอนนอต ห้าดับห้า
始めよう。
โอเคครับ ก็จบได้เนาะแอดนอตนะครับ ตัวนี้เวลาดีขึ้นหรือเปล่า <laughs> จบได้เหมือนกันนะครับแอดนอต อืมนะครับ ก็ สามารถลองดูได้นะครับว่าเราจะใช้ตัวอะไรนะ รอบนี้ไม่ได้ยากเนาะมีแค่ very hard นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในเกมเนี่ยมีตัวอะไรที่ น่าสนใจนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ที่เป็นสังหาร ไร้สังกัดนะครับ แล้วก็ท่าตีสีน้ำเงิน นี่ครับ ปัจจุบันก็จะมีเด่นๆเลยก็จะมีโทชิโร่นะครับ ร่างของสงครามเลือดพันปีนะครับ สีม่วงแอดนอตนะครับ สีเหลืองเอ้ยสีส้มนะ นะครับ แล้วก็อันนี้จำชื่อไม่ได้ <laughs> หัวหน้าหน่วยตัวนี้ นะครับแล้วก็มีอิจิโกะนะครับอิจิโกะ อิจิโกะก็เล่นได้นะ เก่งเลยแหละร่างนี้แต่ผมไม่มีอะดิ <laughs> ไม่มีเขานะ แล้วก็เมซี่เล่นได้นะครับ แต่ว่า มันไม่กันน้ำแข็ง โดนไปนะครับผมอืม ปัจจุบันจะมีประมาณนี้นะ ในส่วนของตำแหน่ง super boost นะครับ ที่ตรงเงื่อนไข มีใครบ้าง มีสองตัวละครนะตอนนี้นะครับ ก็จะมีมาซากินะครับกับ โมโมะนะครับ ที่ ตรงเงื่อนไขครบเลยนะครับ ก็สองตัวนี้เท่านั้นนะครับ อืม ก็ลองดูนะ แต่ถ้าแนะนำก็เป็น โมโมโมะแหละ เพราะว่าถ้าเกิดใครที่มี อ่าโทชิโร่อะนะครับ เพราะว่าโทชิโร่มันก็สีม่วงใช่ไหมล่ะ มันก็จะไปทับ ของกันนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีของซ้ำเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับตีกิวในรอบนี้นะ ก็ไม่ได้ยากเนาะแค่ very hard นะครับ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ สามารถ donate ลิงก์ใต้ description ได้นะครับ หรือว่าจะสมัคร Membership นะครับ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ มีป้ายนะครับ หลังชื่อแล้วก็มีในส่วนของสติกเกอร์ไว้ใช้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ